ด้วยพระเมตตาและงานวิจัยในพระดำริได้นำมาสู่การจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อผลิตยาที่มีประสิทธิภาพและคุณภาพ โดยเฉพาะความปลอดภัย เพื่อให้คนไทยและประเทศไทยได้ก้าวสู่ความมั่นคงทางด้านยา
ขอให้นำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในระดับรากหญ้า ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงสานต่อพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะที่ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ทรงมีพระประสงค์อันแรงกล้าที่จะนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาพัฒนาประเทศเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนชาวไทยจึงทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อเป็นสถาบันชั้นนำในการศึกษาและวิจัยที่ได้มาตรฐานสากลโดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน มากกว่า3 ทศวรรษที่ผ่านมาที่ทรงมุ่งมั่นและสร้างองค์ความรู้ทางด้านการศึกษาวิจัยวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์และการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อก่อให้เกิดคุณประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนซึ่งผลงานวิจัยที่ทรงทำมาอย่างต่อเนื่องได้เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยโดยทั่วกัน ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในการวางรากฐานสำคัญต่อการสร้างความมั่นคงทางยาของประเทศจึงทรงแสวงหาความรู้และประสบการณ์จากต่างประเทศกับสถาบันชั้นนำที่มีชื่อเสียงต่างๆพร้อมทรงริเริ่มจัดทำโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการวิจัยพัฒนายาชีววัตถุในประเทศไทยนำมาสู่การจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ มุ่งเน้นที่จะบูรณาการงานวิจัยวิทยาศาสตร์พื้นฐานเข้ากับเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อแก้ปัญหาด้านการสาธารณสุขของประเทศจากสถานการณ์การระบาดของโรคไข้หวัดนกและสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด 19 องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงตระหนักถึงความจำเป็นของประเทศที่จะต้องมีความมั่นคงทางด้านยาสามารถพึ่งพาตนเองได้เพราะในปัจจุบันประเทศไทยพึ่งพาการนำเข้าทั้งตัวยาสำเร็จรูปหรือการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการผลิตเป็นหลักไม่สามารถที่จะพัฒนายาตั้งแต่ขั้นพื้นฐานได้ องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงนำนักวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ประสบความสำเร็จในการพัฒนายาชีววัตถุคล้ายคลึงทราทูซูแมบที่ใช้รักษาโรคมะเร็งเต้านมได้เป็นผลสำเร็จซึ่งเป็นนวัตกรรมด้านยาชีววัตถุชิ้นแรกของประเทศไทยที่มาจากการวิจัยและพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำโดยนักวิจัยคนไทย สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จึงวางแผนการดำเนินการของศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุแบบบูรณาการทุกขั้นตอนเข้าไว้ด้วยกันตั้งแต่ขั้นตอนการวิจัยและพัฒนาเริ่มจากการค้นหาโมเลกุลที่มีศักยภาพการพัฒนาเซลล์ต้นแบบการพัฒนาวิธีวิเคราะห์ทั้งในด้านคุณภาพประสิทธิภาพและความปลอดภัยสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จึงเลือกใช้เครื่องมือที่ล้ำสมัยมาใช้ในแต่ละกระบวนการเพื่อให้มั่นใจว่าวิธีการดำเนินงานและผลิตภัณฑ์ที่ทำการพัฒนาอยู่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล
เราจะเริ่มที่การผลิตขนาดเล็กก่อนนะครับเพื่อศึกษาถึงกระบวนการต่างๆหากระบวนการที่ดีที่สุดจากนั้นพอได้กระบวนการที่เหมาะสมแล้วก็จะต้องค่อยๆขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยในส่วนของศูนย์วิจัยนี้ครับก็เป็นจุดที่เราจะนำยาของเราเนี่ยครับเข้าสู่มนุษย์ได้เพราะว่าตัวอาคารเนี่ยต้องออกแบบให้ได้ตามมาตรฐาน GMP นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่จำเป็นนะครับในการที่จะนำยาเนี่ยเข้าไปทดลองในมนุษย์ในห้องนี้นะครับก็จะเป็นถังปฏิกรณ์ชีวภาพนะครับก็คือว่าจากที่ตรงอาคารที่เรามีอยู่เดิมเนี่ยนะครับเป็นระดับห้องปฏิบัติการและระดับโรงงานต้นแบบนะครับพอมาถึงระดับนี้นะครับก็สามารถรองรับการผลิตยาชีววัตถุที่รักษามะเร็งเต้านมทราสซูแมบนะครับ
ที่สำคัญองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงตระหนักถึงประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดต่อประเทศชาติและประชาชนศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุจึงมุ่งเน้นเป็นสำคัญในเป้าประสงค์ที่จะนำงานวิจัยออกสู่การนำไปใช้จริงการปฏิบัติตามกฎหมายข้อกำหนดและมาตรฐานสากลเป็นปัจจัยสำคัญนอกจากนั้นในการวิจัยยังต้องคำนึงถึงกระบวนการที่ไม่ซับซ้อนสามารถขยายขนาดการผลิตได้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องของทั้งองค์ความรู้กระบวนการผลิตและบุคลากร
โปรแกรมการพัฒนาของเราก็มีการร่วมมือกับองค์กรนะคะต่างๆทั้งภายในและระดับนานาชาตินะคะเรามีการติดตามวิทยาการสมัยใหม่อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้การผลิตยาการวิจัยยาการวิเคราะห์ยาของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะคะแล้วก็ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เราเนี่ยมียาที่มีคุณภาพประสิทธิภาพและความปลอดภัย สมดังพระปณิธานขององค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จึงเป็นอีกหนึ่งในพระกรุณาธิคุณและพระเมตตาที่ทรงนำความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยคนไทยเพื่อคนไทย
สูงสุดแห่งพระปณิธานนั่นคือประเทศไทยคนไทยต้องมียาที่ปลอดภัยมีคุณภาพและสามารถเข้าถึงได้เพื่อก้าวไปสู่ความมั่นคงทางด้านยาของประเทศอย่างยั่งยืนสวัสดีค่ะ